สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือถ้าเราจะพูดถึงชื่อของสโมสรอย่างเปรสตันนอร์ทเอนกับลิเวอร์พูลเนี่ยครับ หลายคนอาจจะนึกไม่ออกครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันบ่อยมากแค่ไหน เพราะว่าในฟุตบอลยุคสมัยใหม่เนี่ยทั้งสองทีมแทบจะไม่มีโอกาสได้เจอกันในเกมอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าเรามองลึกกันลงไปในแง่ของประวัติศาสตร์ของสองสโมสรเนี่ยครับมันกลับมีความเชื่อมโยงกันอยู่ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าที่หลายคนคิดครับโดยเฉพาะเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิลแชงลีและวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา หรือว่าเมื่อวานเนี่ยครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมบุกไปเยือนเปรสตันนอร์ทเอนในเกมอุ่นเครื่อง มันอาจจะเป็นเพียงแค่เกมกระชับมิตรธรรมดาธรรมดาเกมหนึ่งครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยเราได้เห็นการไว้อาลัยให้กับดิโอโก้ โชตาที่เขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ และพอได้เห็นภาพแบบเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าถึงแม้ว่าเปรสตันนอร์ทเอนกับลิเวอร์พูลครับมันจะห่างกันมากๆเลยในยุคปัจจุบัน แต่ว่าในบางมุมเนี่ยทั้งสองทีมก็ยังคงมีสายสัมพันธ์บางอย่างที่ยืนยาวกว่าเรื่องของผลการแข่งขัน ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันจะต้องมีทีมไหนสักทีมหนึ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพในการไว้อาลัยให้กับดิโอโก้ โชต้าในเกมแรก มันก็ต้องเป็นทีมเปรสตันนอร์ทเอนเนี่ยแหละครับ ถึงแม้ว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันจะถูกวางเอาไว้ก่อนหน้านั้นมาตั้งนานแล้ว และทั้งสองทีมก็คงไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่พอมันเกิดขึ้นแล้ว และพวกเราก็ไม่สามารถไป แก้ไขอะไรมันได้อีกแล้ว ดังนั้นการเริ่มต้นที่สนามดีฟเดลของเปรสตันนอร์ทเอนเนี่ยมันก็ดูจะเหมาะสมที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงแค่เกมของมิตรภาพ แต่มันยังสะท้อนให้เห็นถึงอดีตบางช่วงเวลาที่สโมสรลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาจากที่แห่งนี้เหมือนกัน และเรื่องราวที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ครับมันคือจุดเริ่มต้นจริงๆเลยของผู้ชายที่ชื่อว่าบิลแชงลีย์คนที่เคยอยู่กับเปรสตันนอร์ทเอนก่อนที่จะเข้ามาเปลี่ยนลิเวอร์พูลไปตลอดกาลและทำให้ชื่อของเปรสตันนอร์ทเอนได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ซึ่งถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วนะครับยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องกันโดยตรงนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิก โดยที่ผมจะมีเรื่องราวของประวัติสโมสรลิเวอร์พูลมาเล่าให้ฟังกันแบบละเอียดยิบเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยยังไงก็สามารถกดสมัครสมาชิกระดับเพื่อนแป๋งกันได้นะครับซึ่งผมจะขอขอบคุณทุกคนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วนะเราไปรับฟังเรื่องราวของบิลแชงลีกันได้เลยครับผม บิลแชงลีหรือว่าชื่อเต็มว่าวิลเลียมแชงลีครับเขาเกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายนปี 1913 เขาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆครับที่ชื่อว่าเกลนบักตั้งอยู่ในแคว้นอีสต์เอเชอร์ที่อยู่ในประเทศสกอตแลนด์ โดยที่เกลนบักเนี่ยเป็นหมู่บ้านเหมืองถ่านหินที่มีขนาดเล็กมากๆ มีประชากรไม่ถึง 1,000 คนครับ และก็แทบไม่มีอะไรเลยนอกจากหลุมถ่านหิน โรงงาน และก็บ้านพักของคนงาน โดยที่ในสมัยนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงเกลนบักอ่ะมันก็จะแทบเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตแรงงานที่ยากลำบาก และก็สัญลักษณ์ของการเอาชีวิตรอดไปวันๆ ครอบครัวส่วนใหญ่ก็ไม่มีทางเลือกในชีวิตมากนัก นอกจากต้องไปทำงานในเหมืองถ่านหิน ไม่มีความหรูหราอะไรเลยในชีวิต ซึ่งก็รวมถึงครอบครัวของบิลแชงลีด้วย คุณพ่อของบิลแชงลีครับเขามีชื่อว่าจอห์นแชงลีทำงานในเหมืองถ่านหินมาตลอดชีวิต ส่วนคุณแม่ก็ชื่อว่าบาบาร่าแชงลีเธอเป็นแม่บ้าน คอยดูแลลูกๆที่ในบ้านเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งระบบไฟฟ้าที่ดีเลย ห้องนอนห้องน้ำดีๆสักห้องหนึ่งไม่มีทางมีแน่นอนครับ และพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็มีลูกกันทั้งหมด 10 คน บิลแชงลีย์เขาเป็นลูกคนที่ 9 ครับ และจากใน 10 คนเนี่ยมันแบ่งเป็นผู้ชาย 5 คนแล้วก็ผู้หญิง 5 คนครับ โดยผู้ชายทั้ง 5 คนในครอบครัวเนี่ยต่างได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพทั้งหมดเลย โดยที่ลูกชายคนโตเนี่ยมีชื่อว่าอเล็กแชงลีย์คนที่ 2 ชื่อว่าบ๊อบแชงลีย์คนนี้อาจจะมีชื่อเสียงมากเป็นอันดับที่ 2 ของบ้านครับ เพราะว่าในภายหลังอ่ะบ๊อบแชงลีย์เขาได้กลายมาเป็นผู้จัดการทีมของทีมดันดี และก็เคยพาทีมไปเล่นในรายการยูโรเปียนคัพด้วย คนที่ 3 ครับจิมมี่แชงลีย์คนที่ 4 เป็นจอห์นแชงลีย์และลูกชายคนเล็กคนที่ 5 บิลแชงลีย์มันเลยทำให้ผู้คนในเกรนบักเนี่ยต่างเรียกบ้านหลังนี้ว่าเป็นบ้านของนักฟุตบอล และเกรนบักก็ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหมู่บ้านที่สามารถผลิตนักเตะอาชีพได้มากเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีประชากรไม่ถึง 1,000 คนก็ตาม และบิลแชงลี่ก็เคยพูดถึงชีวิตของเขาในวัยเด็กเอาไว้ว่า ฟุตบอลนั้นเป็นทางเดียวที่พวกเรานั้นจะหลุดพ้นจากเหมืองได้ โดยที่ผมนั้นเลือกที่จะวิ่งไล่ลูกฟุตบอล แทนที่จะต้องเติบโตมาและไปทำงานอยู่ในเหมือง ความยากจนในตอนเด็ก มันทำให้ผมนั้นไม่กลัวอะไรในชีวิตอีกเลย มันได้หล่อหลอมให้ตัวผมนั้นพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มันไม่ใช่คำพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจครับ แต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงของชีวิตคนชนชั้นแรงงานในสกอตแลนด์ โดยเฉพาะในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ในตอนที่ยังเป็นเด็กๆเนี่ยบิลแชงลี่เขาได้แสดงออกถึงความหลงใหลในเกมฟุตบอลอย่างเห็นได้ชัดเลย เขาใช้เวลาส่วนใหญ่วิ่งเตะบอลอยู่บนลานหินลานดินครับ และสนามมันก็เต็มไปด้วยโคลน ไม่มีลูกบอลดีๆ ไม่มีรองเท้าสวยๆ สิ่งเดียวที่เขามีเนี่ยมันก็คือความมุ่งมั่นว่าในสักวันหนึ่งเขาจะต้องเติบโตมา และมีชีวิตที่ดีกว่านี้ให้ได้ โดยเฉพาะการเติบโตขึ้นมาและเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และในช่วงวัยรุ่นครับ มันเป็นช่วงเวลาที่บิลแชงลี่เริ่มที่จะได้เล่นฟุตบอลอย่างจริงจังมากขึ้น เขาได้เข้าร่วมทีมท้องถิ่นที่มีชื่อว่า Glenbuck Cherry Pickers เป็นทีมสมัครเล่น แต่ว่าทีม Glenbuck Cherry Pickers เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นประตูด่านแรกของนักเตะวัยรุ่นในยุคสมัยนั้น ในช่วงที่อายุประมาณ 18 ปี 19 ปี แชงลี่เขามีรูปร่างที่ไม่สูงใหญ่ครับ แต่ว่าเขาก็สามารถทดแทนมาด้วยพละกำลัง ความทุ่มเท และความสามารถในการอ่านเกม และเขามักจะถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งที่ถูกเรียกว่า Wing Half โดยที่ไอ้ตำแหน่ง Wing Half เนี่ยคือเมื่อก่อนนะครับระบบการเล่นเขาจะนิยมเล่นกันในแผน 2-3-5 ก็คือมีกองหลัง 2 ตัว กองกลาง 3 ตัว แล้วก็กองหน้า 5 ตัว โดยที่ตำแหน่ง Wing Half เนี่ยที่แชงลี่เขาเล่นเนี่ยมันจะเป็นในตำแหน่งกองกลาง1ใน 3 นั่นแหละครับ โดยที่ทั้ง 3 คนจะยืนเท่ากันหมดครับ ไม่มีกองกลางตัวรับแล้วก็ไม่มีกองกลางตัวรุกหรือว่าหน้าต่ำและแชงลี่เขาก็จะยืนอยู่ตรงบริเวณกองกลางตัวด้านข้างครับไม่ใช่กองกลางตัวตรงกลาง ซึ่งนั่นแหละครับเราจะเรียกมันว่าตำแหน่ง wing half หรือว่าเราจะเรียกว่า left half หรือว่า right half ก็ได้เช่นเดียวกัน โดยที่ตำแหน่ง wing half อ่ะหน้าที่หลักๆเลยมันก็คือการวิ่งไล่แย่งบอลปิดพื้นที่ทางด้านข้างให้ได้ และพอแย่งบอลมาได้แล้ว ก็จะส่งบอลให้กับกองหน้าทั้ง 5 คน ดังนั้นหน้าที่หลักๆเนี่ยครับของคนที่เล่นในตำแหน่งนี้ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมรับมากกว่าเกมรุกนั่นเอง และจากฟอร์มการเล่นในลีกสมัครเล่นบิลแชงลี่ก็เริ่มได้รับความสนใจจากแมวมองในลีกอาชีพครับ ก่อนที่ในฤดูกาล 1932 ถึง 1933 บิลแชงลี่ได้รับข้อเสนอให้ไปทดสอบฝีเท้ากับทีมระดับอาชีพที่มีชื่อว่าเปรสตันนอร์ทเอนด์ซึ่งในขณะนั้นนะครับเปรสตันเขาเล่นอยู่ในระดับดิวิชั่น 2 ของอังกฤษ เขาได้เดินทางจากเกรนบักไปยังเมืองเปรสตัน โดยมีเสื้อผ้าเพียงแค่ไม่กี่ชุด พร้อมกับความฝันว่าเขาจะต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้ ก่อนที่การทดสอบฝีเท้าที่สุดยาวนานเกือบ 4 เดือน บิลแชงลี่ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมเปรสตันนอร์ทเอนด์ในตอนที่เขาอายุได้ 20 ปี บิลแชงลี่ได้รับโอกาสลงสนามเปิดตัวในเดือนธันวาคมในปีเดียวกัน และก็กลายเป็นตัวหลักของทีมได้อย่างรวดเร็วเลย ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน จริงจัง และก็ไม่เคยหยุดวิ่ง และหนึ่งในคำพูดที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ ในช่วงเวลาที่แชงลี่เพิ่งจะได้เข้าร่วมทีมเปรสตันนอร์ทเอนด์มันก็คือ ไม่ว่าลูกบอลจะอยู่ตรงไหนของสนาม ผมจะวิ่งไปเอามันกลับมา และไม่ว่าใครจะยืนขวางผมอยู่ข้างหน้า ผมจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดเปรสตันนอร์ทเอนด์ถือว่าเป็นสโมสรที่ให้โอกาสกับบิลแชงลี่ได้สร้างตัวในฐานะนักเตะอาชีพ และตลอดช่วงเวลาก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยครับ เขาได้ลงเล่นให้กับทีมไปมากกว่า 300 นัด และมีบทบาทสำคัญในแนวรับของสโมสร โดยในช่วงเวลานั้นเขาสามารถพาทีมเปรสตันเลื่อนชั้นขึ้นสู่ระดับดิวิชั่น 1 ได้ และสามารถเข้าชิงชนะเลิศรายการ FA คัพได้ด้วยในปี 1937 ก่อนที่จะไปพ่ายแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ในนัดชิงชนะเลิศ แถมในฤดูกาล 1938-39 เนี่ย บิลแชงลี่ยังได้รับโอกาสในการติดทีมชาติสกอตแลนด์มากถึง 5 นัด แต่ในขณะที่ทุกอย่างมันกำลังดูดีครับกำลังจะไปได้สวย เส้นทางของบิลแชงลี่ก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 มันได้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนปี 1939 ฟุตบอลลีกอังกฤษถูกสั่งหยุดการแข่งขันทั้งหมดเลย และบิลแชงลี่ก็ต้องละทิ้งเส้นทางนักเตะชั่วคราว เพื่อไปรับใช้ชาติ บิลแชงลี่ได้สมัครเข้าร่วม Royal Air Force หรือกองทัพอากาศของสหราชอาณาจักร โดยเขาทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนทั่วไป อย่างเช่นงานธุรการ การขนส่ง หรือการฝึกในหน่วยท้องถิ่นในสหราชอาณาจักร ถึงแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมของสงคราม แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังคงใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่เหมือนเดิม ในช่วงของสงครามครับ ถึงแม้ว่าลีกฟุตบอลปกติมันจะหยุดแข่ง แต่ว่ามันก็ยังมีการจัดการแข่งขันพิเศษขึ้นมา เพื่อเป็นการระดมทุนแล้วก็บรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม บิลแชงลี่จึงได้กลายเป็นหนึ่งใน Wartime Guest Players หรือผู้เล่นรับเชิญที่ลงเตะให้กับหลากหลายสโมสรที่อยู่ใกล้กับที่ตั้งของกองทัพที่เขาประจำอยู่ในแต่ละช่วงเวลา โดยสโมสรที่บิลแชงลี่เขาไปลงเล่นให้ในฐานะนักเตะรับเชิญเนี่ย มันก็จะมีทีมอย่างลิเวอร์พูล อาร์เซนอล ลูตันทาวน์ หรือแม้แต่พาร์ทิกทริเซลที่อยู่ในสกอตแลนด์ และถึงแม้ว่าในช่วงเวลาของสงคราม บิลแชงลี่จะไม่ได้เป็นแนวหน้าในการออกรบโดยตรง แต่บิลแชงลี่เขาก็เคยเล่าเอาไว้ว่า สงครามได้สอนเขาให้รู้ว่า ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และความเป็นทีม มันสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด และถ้าจะเอามาปรับใช้ในเกมฟุตบอลแล้ว มันสำคัญยิ่งกว่าพรสวรรค์ซะอีก และเมื่อสงครามสิ้นสุดลงในปี 1945 บิลแชงลี่เขาก็กลับไปยังเปรสตันนอร์ทเอนด์อีกครั้งหนึ่ง และก็ยังลงเล่นต่ออยู่ช่วงสั้นๆ แต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันมีอายุที่มากขึ้น บวกกับการห่างเกมการแข่งขันจริงไปนานถึง 6 ปี ดังนั้นสภาพร่างกายเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาจึงเริ่มคิด เริ่มมองหาเส้นทางใหม่ๆดูบ้าง และมันก็คือเส้นทางของการเป็นโค้ชและก็ผู้จัดการทีม บิลแชงลี่ที่เริ่มจะหลุดออกจากทีมตัวจริงบ้างเป็นบางเกม ได้ประกาศแขวนสตั๊ดในปี 1949 หรือว่า 4 ปีหลังจากที่สงครามโลกได้จบลง เขาได้มีโอกาสไปคุมทีมอย่างคาร์ไลล์ยูไนเต็ดสโมสรเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ ซึ่งเป็นทีมที่ไม่ได้มีเงินทุน ไม่ได้มีทีมงาน ดังนั้นเขาจึงต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเขาเองเพียงแค่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นการคุมทีมฝึกซ้อม จัดการเรื่องของการซื้อขายตัวนักเตะ จนไปถึงเรื่องของการล้างห้องน้ำและก็ล้างห้องแต่งตัว และหลังจากนั้นครับ เขาก็พเนจรไปเรื่อยๆเลย อยู่กับคาร์ไลล์ยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 1949 ถึง 1951 ก่อนย้ายไปอยู่กับกริมบี้ทาวน์ในตอนปี 1951 ถึง 1954 ไปอยู่กับเวิร์คคริงตันในปี 1954 ถึง 1955 และก็ไปอยู่กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในปี 1956 ถึง 1959 ซึ่งที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยแหละครับ มันคือจุดที่มีความสำคัญมากๆในเส้นทางอาชีพผู้จัดการทีมของเขา เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การพาทีมฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีฟอร์มการเล่นในสนามที่ดีเท่านั้นครับ เขายังได้มีโอกาสทำงานร่วมกับนักเตะเยาวชนฝีเท้าดีระดับตำนาน อย่างเช่นเดนิสลอที่ต่อมาได้กลายเป็นกองหน้าระดับตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติสกอตแลนด์ บิลแชงลี่เขาเคยพูดถึงเดนิสลอเอาไว้ว่า เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มากกว่าเด็กทุกคนที่ผมนั้นเคยเห็นมา ผมให้โอกาสเขาลงสนามในตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ 16 ปี เพราะผมนั้นเชื่อว่าเขาจะไปได้ไกลกว่านี้มากๆ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะได้เดินเข้ามาหาในปี 1959 ลิเวอร์พูลนั้นประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเลยครับกับผู้จัดการทีมก่อนหน้าอย่างฟิลเทเลอร์ ทีมตกต่ำมากๆ อยู่ในระดับดิวิชั่น 2 มาตั้งแต่ปี 1954 และในปี 1959 เนี่ยลิเวอร์พูลก็เคยพ่ายแพ้ให้กับทีมสมัครเล่นอย่างวอร์เชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA คัพอย่างน่าอับอายด้วย บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น ได้ตามตื้อบิลแชงลี่อยู่ 2-3 ครั้ง โดยครั้งแรกที่พวกเขาได้พบกันเนี่ย เขาได้ถามบิลแชงลี่ไปว่า คุณอยากจะมาคุมทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษไหม บิลแชงลี่เขาจึงเข้าใจว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย พวกเขาเพิ่งจะสามารถคว้าแชมป์ลีกดิวิชั่น1ได้ในฤดูกาลที่เพิ่งจะจบไป บิลแชงลี่เขาจึงถามกลับมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรอ แต่ว่าพวกคุณมีแมตต์บัสบี้อยู่แล้วนี่ แล้วแมตต์บัสบี้เขาจะออกไปไหนหรอ และพอบิลแชงลี่เขารู้ว่ามันไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เป็นลิเวอร์พูลเขาหัวเราะออกมาทันทีเลยครับ ก่อนที่จะพูดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษ พวกคุณไม่ได้เล่นอยู่ในลีกสูงสุดด้วยซ้ำก่อนที่ทางโทมัสวาเลนไทน์วิลเลียมส์หรือว่าทอมวิลเลียมส์เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้น จะได้ติดต่อกลับไปหาบิลแชงลี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งและเขาได้บอกกับบิลแชงลี่ว่าคุณอยากได้อะไร เดี๋ยวผมจัดการให้หมดเลย ดังนั้นมันก็เข้าทางบิลแชงลี่ทันทีเลยครับ เพราะว่าเขาก็มีความสนใจในทีมของลิเวอร์พูลอยู่บ้างเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยต้องการข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่านั้น มันจึงเป็นเกมจิตวิทยาครับ ก่อนที่บิลแชงลี่เขาจะได้ตอบกลับมาว่า ถ้าคุณนั้นสามารถให้สิ่งที่ผมต้องการได้ ผมจะทำให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษให้ได้ ซึ่งสิ่งที่บิลแชงลี่เขาต้องการเนี่ย มันก็คือสนามซ้อมที่ดี ห้องแต่งตัวที่ดี และก็สิทธิ์ในการเลือกซื้อขายนักเตะได้โดยที่ไม่ถูกแทรกแซง ก่อนที่ในวันที่ 1 ธันวาคมปี 1959 มันคือวันที่บิลแชงลีย์ได้ก้าวเท้าเข้าสู่สนามแอนฟิลด์ในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรอย่างเป็นทางการลิเวอร์พูลที่จมอยู่ในดิวิชั่น 2 มา 5 ฤดูกาลติดต่อกันแล้ว สภาพของสโมสรมันก็ดูไม่ได้เลยครับ อยู่ในช่วงของการถดถอยอย่างแท้จริง สนามซ้อมทรุดโทรมหญ้าดีๆก็ไม่มี แถมสนามซ้อมเนี่ยมันก็ยังมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งครับที่ขวางทางเกะกะการซ้อมอยู่ด้วย ห้องแต่งตัวก็ไม่ได้ต่างอะไรกับห้องเก็บของเลย ห้องอาบน้ำก็ไม่มีครับ แผนการฝึกซ้อมแบบที่เป็นระบบยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ไม่มีแน่นอน และที่สำคัญทีมทีมนี้ไม่มีความหวังอะไรอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยมันก็คือการ set zero ล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดเลย อย่างแรกที่บิลแชงลี่เขาได้ทำมันก็คือการสร้างทีมสตาฟขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบเพสลีย์โจเฟแกนหรือว่ารูเบนเบนเนตที่จะมานั่งคุยมานั่งปรึกษาแผนการเล่นอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่งที่สนามซ้อม ก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยห้องห้องนั้นครับมันจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อของ The Boot Room หรือว่าห้องเก็บรองเท้านั่นเอง ซึ่งเรื่องราวของบิลแชงลี่ในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงจุดเริ่มต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะยังไงก็สามารถกดสมัครสมาชิกระดับเพื่อนแป๋งได้นะครับ ซึ่งผมเคยทำเอาไว้แบบละเอียดมากๆเลยนะครับ เป็นประวัติของสโมสรลิเวอร์พูลและมันก็จะมีเรื่องราวของบิลแชงลี่ด้วย ยังไงถ้าสนใจก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้นะครับ และภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนบิลแชงลี่เข้ามาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนตารางการฝึกซ้อมให้มีความเข้มข้นมากขึ้น เปลี่ยนวิธีการพูดกับนักเตะ เปลี่ยนสภาพของสนามซ้อมให้สมศักดิ์ศรีกับการที่เป็นทีมใหญ่ เอาต้นไม้ที่อยู่กลางสนามซ้อมออกไปซะโละนักเตะในทีมชุดใหญ่ที่มันมีมากมายมหาศาลออกไปมากถึง 40-50 คน เพราะว่าลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นน่ะมันมีความเป็นครอบครัวที่สูงมากๆ ก่อนหน้านี้ครับลิเวอร์พูลไม่เคยไล่นักเตะชุดใหญ่ออกไปอยู่ที่อื่นเลย ใครที่เก่งก็สามารถมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้ ใครที่เล่นไม่เก่งหรือว่าเก่งน้อยหน่อย ก็ไปเล่นให้กับทีมสำรอง จนมันก็ได้กลายมาเป็นวงจรอุบาท เพราะว่านักเตะดาวรุ่งที่มีฝีเท้าดีเนี่ย พวกเขาก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ ทีมมันเต็ม พวกเขาก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม และกลุ่มนักเตะที่มีฝีเท้าที่ไม่ดีพอเนี่ย พวกเขาก็ได้รับโอกาสเล่นอยู่ในทีมสำรอง มันก็ยิ่งสบายเลยครับ ได้เงินเท่าเดิม แถมเกมการแข่งขัน มันก็ไม่มีความเข้มข้น พวกเขาก็เลยเล่นบอลเพื่อรับเงินไปวันๆ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกโละทิ้งใหม่ทั้งหมดเลย และในระหว่างนั้นครับบิลแชงลี่ก็เริ่มมีการคัดกรองนักเตะ เหลือไว้แค่คนที่พร้อมจะร่วมอุดมการณ์กับเขาเท่านั้น บิลแชงลี่เขาได้พูดเอาไว้ว่า ผมไม่สนใจหรอกนะว่าคุณจะเก่งมากแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มีใจให้กับทีมแล้ว คุณจะไม่มีที่ยืนอยู่ในทีมลิเวอร์พูลของผม ผมจะพาทีมทีมนี้กลับขึ้นไปสู่ดิวิชั่น1ให้ได้ และเมื่อเราได้ไปถึงแล้ว เราจะไม่กลับลงมาที่นี่อีก และในฤดูกาลแรกเต็มตัวของบิลแชงลี่ฤดูกาล 1960 ถึง 1961 ลิเวอร์พูลก็ยังพลาดโอกาสในการเลื่อนชั้น พวกเขาจบอันดับที่ 3 ของระดับดิวิชั่น 2 ก่อนที่บิลแชงลี่จะค่อยๆ เริ่มต่อจิ๊กซอว์ก่อนที่นักเตะใหม่ที่มีความทุ่มเท และพร้อมที่จะรับฟังแนวทางการเล่นของบิลแชงลี่ก็เริ่มที่จะย้ายเข้ามาร่วมทีมกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรอนเยตเอียนเซนต์จอห์นหรือแม้แต่ดาวรุ่งของสโมสรอย่างโรเจอร์ฮันต์ และด้วยทีมใหม่ ระบบใหม่ และวินัยที่บิลแชงลี่เขาได้ปลูกฝัง มันก็ทำให้ฤดูกาลต่อมา 1961-62 ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่น 2 ได้ โดยสามารถยิงได้มากถึง 99 ประตู มีเกมรุกที่ดุดันที่สุดในลีกรอง นี่มันคือฤดูกาลที่แอนฟิลด์เริ่มจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แฟนบอลก็เริ่มมีความเชื่อมั่นในทีม แต่สิ่งที่หลายๆ คนได้พูดถึงมากที่สุดในยุคนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะ แต่มันคือความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะยิ่งใหญ่ ในสนาม นักเตะก็สู้กันจนวินาทีสุดท้ายของเกม บนอัฒจันทร์แฟนบอลก็ร้องเพลงกันเสียงดังแทบจะทุกนัด ส่วนในห้องแต่งตัวเนี่ย มันก็มีความเป็นทีมมากกว่า ทีมจะต้องมาก่อนชื่อเสียงส่วนตัวเสมอ แฟนบอลหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการได้กลับขึ้นมาสู่ดิวิชั่น1มันคือจุดสูงสุดแล้ว แต่ว่าสำหรับบิลแชงลี่เขายังคงยืนยันว่ามันไม่ใช่ นี่มันคือจุดเริ่มต้นต่างหาก ฤดูกาลแรกหลังจากการเลื่อนชั้น บิลแชงลี่พาลิเวอร์พูลจบอันดับที่ 8 ก่อนที่ในอีกหนึ่งฤดูกาลต่อมา ซึ่งก็คือฤดูกาล 1963-64 ฤดูกาลประวัติศาสตร์ครับ บิลแชงลี่สามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1947 โดยที่ทีมชุดนี้ครับสามารถยิงได้มากถึง 92 ประตู มีแนวรุกที่แข็งแกร่งมากๆ โรเจอร์ฮันต์เป็นดาวซัลโวประจำทีม เอียนเซนต์จอห์นคือหัวใจของแนวรุก ปีเตอร์ทอมสัน ปีกซ้ายพรสวรรค์สูง รอนเยตมายืนคุมแนวรับ และก็มีทอมมี่ลอเรนซ์เป็นผู้รักษาประตูที่ไว้ใจได้เสมอ ฤดูกาล 1964-65 ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเคยเข้าชิง FA คัพมาแล้วหลายครั้งครับ แต่ว่าก็ไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลย ซึ่งถ้วย FA คัพเนี่ยมันถือว่ามีความสำคัญมากๆกับทุกคนในยุคสมัยนั้น และแชงลี่เขาก็รู้ดีว่า ถ้าจะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมใหญ่ของอังกฤษให้ได้จริง ๆ แล้วอ่ะแชมป์ลีกอย่างเดียวมันไม่พอ มันจะต้องมีถ้วย FA คัพประดับอยู่ในตู้โชว์ของสโมสรด้วย ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้2-1 ฤดูกาล 1965-66 บิลแชงลี่ได้พาลิเวอร์พูลเดินหน้าเข้าสู่เวทียุโรป และช่วงเวลาเนี่ยแหละครับ 1962-66 มันเป็นช่วงเวลาที่เสียงเพลง You Will Never Walk Alone ได้ถูกร้องขึ้นมาเป็นเพลงประจำสโมสร แต่ว่าหลังจากปี 66 เนี่ยแหละครับ สิ่งที่ทุกทีมมันต้องเจอ มันก็คือช่วงเวลาของรอยต่อ 7 ปีแล้วครับที่บิลแชงลี่ใช้นักเตะชุดเดิมๆ นักเตะจากอายุ 23 กลายมาเป็นนักเตะอายุ 30 ในปีนี้ หลายคนก็เริ่มที่จะโรยลา หลายคนก็เริ่มที่จะหมดสภาพ มันจึงต้องมีการสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ และบิลแชงลี่ก็ค่อยๆ ถ่ายเลือดทีม ปล่อยนักเตะชุดแชมป์ปี 60 ออกไป มีการผลักดันดาวรุ่ง และก็ดึงตัวนักเตะที่มีศักยภาพสูงให้เข้ามาร่วมทีมแทน ไม่ว่าจะเป็นเควินคีแกน สตีฟไฮเวย์ เลคีเมน ฟิลทอมสัน เลลี่ลอย หรือแม้แต่จอห์นโตแช็กส์ก่อนที่ในฤดูกาล 1972-73 ผลของการสร้างทีมใหม่มันก็เริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ได้อีกครั้งหนึ่งครับ และก็ยังสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพได้อีกหนึ่งรายการด้วย ก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาลิเวอร์พูลจบอันดับที่ 2 ในลีก แต่ว่าพวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์ FA คัพได้อีกครั้งหนึ่งเป็นสมัยที่ 2 โดยการถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 3-0 ที่สนามเวมบลีย์แต่ว่าสิ่งที่มันไม่มีใครคาดคิดเนี่ย มันก็คือในช่วงหลังจบเกมครับ บิลแชงลี่ได้ทำการประกาศลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูล ซึ่งบิลแชงลี่เนี่ยเขาก็รู้ตัวมาสักพักหนึ่งแล้วครับ เพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่า ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ทีมสามารถคว้าแชมป์ได้แล้วมันจึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วโดยเขาได้ให้เหตุผลว่าตลอดชีวิตของผมผมอุทิศชีวิตให้กับฟุตบอลเต็มร้อยมาตลอดและตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมนั้นจะกลับไปให้เวลากับครอบครัวบ้างและหลังจากการประกาศลาออกตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในเดือนกรกฎาคมปี 1974 บิลแชงลีย์ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบและให้เวลากับภรรยาเนสแชงลีย์ที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอดคือจะพูดอะใครก็พูดได้ครับมันสามารถพูดได้อย่างง่ายๆเลยแต่การกระทำนี่สิที่มันยากมากๆเพราะว่าหลังจากอำลาตำแหน่งไปแล้วเนี่ยบิลแชงลีย์เขาก็ได้ย้ายออกจากบ้านพักของสโมสรและไปอยู่ในบ้านส่วนตัวในเขตเวสต์ดาร์บี้ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามซ้อมของทีมลิเวอร์พูลบิลแชงลีย์ก็ยังคงตื่นเช้าทุกวันเหมือนเดิมอาบน้ำใส่ชุดวอร์มของสโมสรและก็เดินไปดูการฝึกซ้อมของทีมบางวันเนี่ยครับเขาได้เข้าไปพูดคุยกับแฟนบอลหน้าสนามพูดคุยกับพนักงานของสโมสรหรือแม้แต่ช่วยเด็กๆเก็บลูกบอลข้างสนามซ้อมเขาได้บอกเอาไว้สั้นๆครับบอกว่าผมไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลแล้วแต่ผมก็ยังเป็นคนของลิเวอร์พูลอยู่เสมอและหลังจากที่บิลแชงลีย์ได้ลาออกไปสโมสรได้ทำการแต่งตั้งบ๊อบเพสลีย์ให้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนถึงแม้ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดกันครับแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นมากนะครับในช่วงแรกบ๊อบเพสลีย์กับทีมงานเขารู้สึกกดดันครับที่บิลแชงลีย์ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆทีมบางครั้งมีการเดินเข้ามาในช่วงการฝึกซ้อมพูดคุยกับนักเตะและนักเตะบางคนเนี่ยก็ดูเหมือนจะเชื่อฟังบิลแชงลีย์มากกว่าบ๊อบเพสลีย์ด้วยโอเคแหละครับถึงแม้ว่าเขาจะมีเจตนาที่ดีแต่ว่าในสถานการณ์ตอนเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นเงาบดบังคนรุ่นใหม่แล้วเพราะว่าในใจจริงๆบิลแชงลีย์เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรอีกครั้งหนึ่งมันจึงได้กลายเป็นการเมืองเล็กๆภายในสโมสรจนในที่สุดสโมสรต้องทำการขอให้บิลแชงลีย์ถอยห่างออกไปจากทีมถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่คำสั่งอย่างเป็นทางการแต่ก็มีความพยายามจากบอร์ดบริหารและจากตัวของบ๊อบเพสลีย์เองที่ได้เข้าไปพูดคุยและเขาได้ขอให้บิลแชงลีย์ลดบทบาทไม่เข้าไปยุ่งกับทีมชุดใหญ่ซึ่งตัวของบิลแชงลีย์เขาก็เข้าใจนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วในใจเขาเนี่ยมันก็เจ็บอยู่เหมือนกันเพราะมันทำให้เขานั้นรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นที่ต้องการของสโมสรนี้อีกต่อไปแล้วบางคำพูดที่บิลแชงลีย์ได้พูดออกมาถึงสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นก็คือผมรู้สึกเหมือนเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังทั้งๆที่ผมนั้นสร้างทีมทีมนี้ขึ้นมากับมือผมไม่เคยต้องการตำแหน่งแต่ผมนั้นคิดว่าผมยังสามารถช่วยเหลือทีมได้มันก็แค่นั้นเลยก่อนที่ในวันที่ 29 กันยายนปี 1981 มันคือวันที่เมืองลิเวอร์พูลเงียบสงัดมากๆเพราะว่ามันคือวันที่บิลแชงลีย์จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัย 68 ปีด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันโดยที่ในเช้าวันนั้นครับบิลแชงลีย์เขาล้มลงที่บ้านของเขาเองในเวสต์ดาร์บี้และภรรยาของเขาเนสก็ได้โทรเรียกรถพยาบาลทันทีและตลอด 4 วันที่เขาได้นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแฟนบอลจำนวนมากแห่กันมาที่หน้าโรงพยาบาลขอให้แชงลีย์อยู่ต่ออีกนิดนึงก็ยังดีแต่สุดท้ายครับเขาก็จากโลกนี้ไปในตอนเช้าของวันที่ 29 กันยายนปี 1981 และทันทีที่ข่าวการเสียชีวิตของบิลแชงลีย์ได้ถูกประกาศออกมา ทั้งเมืองลิเวอร์พูลแทบจะหยุดความเคลื่อนไหว แฟนบอลลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันต่างพร้อมใจกันไว้อาลัย ถึงแม้ว่าจะเป็นตำนานของฝั่งสีแดงครับ แต่ทุกครั้งที่มีเรื่องที่เลวร้ายเกิดขึ้น ฝั่งสีน้ำเงินก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของฝั่งสีแดงเสมอ วิทยุท้องถิ่นก็ทำการเปิดเพลงไว้อาลัยธงที่สนามแอนฟิลด์แล้วก็ที่สนามกูดิสันพาร์คถูกลดลงมาครึ่งเสา และงานศพของบิลแชงลีย์ก็ได้ถูกจัดขึ้นที่โบสถ์เซนต์แมรี่ที่อยู่ในเขตเวสต์ดาร์บี้แฟนบอลนับพันมาร่วมงาน และก็ยังมีทั้งนักเตะรุ่นเก่า โค้ช แล้วก็แฟนบอลจากทั่วสหราชอาณาจักร ผู้คนต่อแถวยาวเกือบ 1 กิโลเมตร เพื่อมาส่งบิลแชงลี่เป็นครั้งสุดท้าย บางคนมาพร้อมกับภาพถ่าย บางคนมาพร้อมกับหนังสือโปรแกรมยุค 60 ที่มันมีรูปของบิลแชงลี่ขึ้นหน้าปก บางคนมาแต่ตัวครับ ยืนเงียบๆ แล้วก็ร้องไห้ และหลังจากการเสียชีวิตของบิลแชงลี่ลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจสร้างอนุสรณ์แชงลี่เกตขึ้นมาที่หน้าสนามแอนฟิลด์ในปี 1982 พร้อมกับสโลแกนของสโมสร นั่นก็คือคำว่า You will never walk alone และถึงแม้ว่าบิลแชงลี่จะจากไปมากกว่า 40 ปีแล้วครับ แต่ว่าแนวทางการเล่นของเขายังอยู่ โค้ชรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นบ๊อบเพียสลีย์ โจเฟแกน เคนนี่ดาวกลิช ลาฟาเอลเบนิเตส หรือแม้แต่เยอร์เกนคล็อปล้วนมีหลักคิดของบิลแชงลี่เป็นพื้นฐานในการสร้างทีมทั้งสิ้น